มหาพาเลาะวัด ภาคภูมิใจเสนอ อ่าวัดป่าโนนนิเวศนะ อ่ามาพบกับพระอาจารย์ตั้ม อ่าพระอาจารย์ตั้ม พระอาจารย์อะไรชื่อจริง
ยงวัดครับ
พระอาจารย์ยงวัด อ่าที่วัดป่าโนนนิเวศ อ่า จะได้สอบถามอะไรท่านเดี๋ยวเรามาติดตาม
เอาเห็นไปเลยครับ แต่กี่กับพานอยู่ผ่าน
เขาบอกว่าของทอดเนี่ยห้ามเลย
ต้องมาคุยกับพระอาจารย์อ้วน
หมู่ว่านไก่ทอดทอดนะครับ มือเสาไปแล้วมือเสาไก่ทอด
ทำได้กี่วัน
สองวันครับ
สองวันแล้วเป็นยังไงบ้าง
เมื่อยครับ
<laughs> ไม่ไหวใช่ไหม
ไม่ไหวครับ
แล้วคิดว่าจะทำอีกไหม
ทำตอนที่อยากครับ
อยากที่จะทำ
อยากที่จะทำมัน มันไม่มี กำลังใจอ่ะแล้วมัน
ว่าจะลดไปทำไม
มันเมื่อยอ่ะ
ทำไมไม่ดูผมเป็นกำลังใจ
อาจารย์
ฮะ
อาจารย์อยู่ไกลเนาะ
<laughs> ไม่ไม่ได้อยู่ใกล้ๆใช่ไหม
อยู่ใกล้ๆพออยู่ใกล้ๆก็
ก็อะไรมาจมเหนียวเนาะ
เอออย่างสิก็จะพอใครแน่อยู่เด้อ
เออ
เอออันนี้มันไม่มีใครห้ามได้ไม่มีใครห้ามด้วย
เออ แต่ก่อนนี่ไอศครีมหมดเท่าไหร่
วันนี้ก็หมดวันนี้ก็หมด
วันนี้ก็หมด
ไอ ไอศครีมหมดกี่ถ้วย
แล้วแต่ครับ
แล้วแต่
ปกติ แล้วแต่
สองขึ้นไหม
ของขึ้นครับ
อืมมี
ของถ้วยใหญ่นะ
ฮะ สองถ้วยใหญ่
นี่ถ้วยใหญ่
เหรอ อืมมีมีคือคือถึงสี่ถ้วยมีไหม
ประมาณสองสามถ้วยมีเพราะว่ามันหมดก่อน
<laughs> เพราะว่ามันหมดก่อนกัน
นะครับ
ไม่ลด
อืม
จะขึ้นจะขึ้นข้างบนหรือว่าจะ
เพิ่นเพิ่นว่าลดได้สองวันพะนะ ลดได้สองวันพะนะ
ขึ้นคนขึ้นคน
<laughs> เอาแล้ววันนี้ไม่มีอะไรให้ฉันเหรอวันนี้นะ
ไอติม
มีไอติมเนยอยู่ครับ
เนย
เหรอ
นิมนต์มาครับเอาไหมครับ
อ๋อเนยไม่เอา เนยมันทำให้อ้วน
นี่ครับเป๊ปซี่ครับครบครบ
ตัวหนักเลย
ครบ ครบครบคันเลยครับ
ไหนอ่ะ อ๋อ
มาแจกครับ
อ๋อโสมเหรอ
ส่งครับ
อ๋อ
ได้ครับ
อ๋อได้อยู่ได้อยู่ อืม มากี่องค์แล้วนี่ หลวงพี่อ้วนชื่ออะไรฮะ
สี่ห้าหก ว่า
เพิ่นเพิ่นชื่อว่าอหย่างก่อนหลวง
หลวงพี่ตั้มครับ
หลวงพี่ตั้ม อืม
เก้าสิบ
แต่ก่อนไปอัน
พี่ตั้มห้าพรรษาเจ็ด
สาม
แต่ก่อน
สิบสาม
ไปคุมสอบเนาะ ได้หาเก้าอี้ให้เล่าเด้ เออ
ไปสอนนะครับ
เราเราเป็นอาจารย์นั่นคุมสอบไง
มันเป็นมันเป็นเก้าอี้
อืม
เก้าอี้พอดีตัวน่ะเออ
เออ ได้ได้หาเก้าอี้ให้เพื่อนสองตัว
ต้องเอาเก้าอี้ข้างหน้าตัวหนึ่ง
กับโต๊ะตัวหนึ่ง
แล้วก็เออแล้วก็โต๊ะตัวหนึ่งนั่งแล้วเปิดเด้อ
เออ
เปิดแล้วก็แค่เขียนอีกโต๊ะหนึ่ง
เออ
อ้วนไงครับอาจารย์ที่โต๊ะขัดพุ่ม
เออ
โต๊ะขัดพุ่มจะเปลี่ยนโต๊ะใหม่นั่งต่อ
เปลี่ยนได้เปลี่ยนเก้าอี้ให้ทุกตอนไหนตอนนั้นเลยผมไปมันจะมีอยู่ ทุกปีจะมีอยู่องค์หนึ่ง
แล้ว แล้วเราเจอเราเจออาจารย์ตลอดเลย
อืมทุกปีไม่ไม่
ตัวเอกเจอหมดเลย
ไม่ใช่มีแต่หลวงพี่นะทุกปีจะมีอยู่องค์หนึ่ง เรา
ที่ไม่เหมือนเพื่อน
เราเราจะได้หาเก้าอี้ให้ ประจำเลย เออ
ต้องเก้าอี้พิเศษ แล้วบอกว่าอุปสรรคหลายเนาะ
เออ
ตอนนั้นไม่พอพอ
ผมเจอแล้วอยู่นะคำตีอาจารย์นะตะกี้เราอ้วนเนาะ จำเราได้เนี่ย
อืม ที่ขี้อ้วนมา
เอออ้วนนะครับ
อืม
ตะกี้จำได้มาเขียวนึงมากอันเมื่อกี้ว่างล่าสุดคิดว่าว่าว่าใจ
ใครไปดูด้วยเพื่อนมาจา
เอาอะไรวะ
อันนี้คือทรงอนามัยคือแต่นี่ฮะ
กวัดไหน
อะไรครับ
คือทรงอนามัยคือแต่นี่
เขาให้ใส่ครับอาจารย์
การโควิดบ่
ครับ
น้องลูกน้องลูกคนมาจากวัดไหน
มาเท่า
อืม
ผมมาช่วยเช็คนะชื่อหน่อยมีวันไหน เอาคุณบอกว่าไปเช็คชื่อหน่อยใคร
แผนก
นะครับ
อยู่แผนกพระนี่ประจำเลยเหรอ
เพิ่งทำครับ
ฮะ
เพิ่งทำครับผมยังไม่รู้จักใครเลยครับ
เหรอ
ผม
รู้จักองค์ไหนบ้างที่มามา
ต้องถ่ายรูปครับ
บวชเข้ามานี่รู้จัก
ต้องถ่ายรูปครับ
รู้จักองค์ไหนบ้าง
หลวงพ่อจี
อืม
พระครูศาสนุปกรณ์หลวงพ่อเสรี
สองแล้ว
อาจารย์โก
อาจารย์แดง
อาจารย์แดง
เออ
พระครูวุฒิปัญญาพร
เออ
หลวงพ่อสมเกียรติ
เออรู้จักใช่ไหมนี่ที่รู้จักใช่ไหม
รู้จักที่เคยเห็น
อืม
นั่นนั้นผู้ใดเนาะ
ชาติเด้
เอาแล้วเอาแล้ว
เอา มีกี่รูปในในนี้นี่
ยี่สิบเจ็ดครับ
ยี่สิบเจ็ดรูป อืมรู้จักหมดไหม
ไม่ครับ
อืม มีบางรูป
บ่ค่อยได้ออกไปครับ
ไม่ค่อยได้ไปไหนเลยเหรอ
ก็อาจารย์ก็ไม่เห็นผมสักที
เออก็ไม่ได้เห็น
ครับก็อยู่มาแต่อาจารย์มาวันนี้เหรอก็ได้ค่อยได้เห็นผม
เออ
ไม่ได้ออกไปเลยค่อยไม่รู้จักอาจารย์สามารถ
อืม อันนี้พระอาจารย์ตั้มนะหลวงพี่ตั้ม
ก็ถ่ายวิดีโอติด
แห่งวัด ป่าโนนนิเวศ
ห่วยที่บดังครับบ่อย
โอ้ยดังล้นแล้วนี่ อ่าออก ช่องมหาพาเลาะวัด อืมจะไปพบใครบ้างวันนี้มาพบหลวงพี่ รู้จักมักคุ้นกันดีหลวงพี่หลวงพี่ตั้ม อืม เพราะว่าเคยเคยเห็นท่านตอน สอบนักธรรมประจำ เราเห็นตอนตั้งแต่นักธรรมตรีใช่ไหม
ครับนักธรรมตรี
อืม ตั้งแต่นักธรรมตรีจนถึงนักธรรมเอก โอ้ อืมท่านก็ยังหุ่นนี้เหมือนเดิม <laughs> ตั้งแต่ทำตรีถึงทำเอกท่านก็ไม่ได้
มันก็ไม่ได้แตกต่าง
<laughs> ไม่ได้แตกต่างเลย <laughs> เป็นสัญลักษณ์ให้จำได้อยู่ตลอด อืมถ้าผอมนี่จำไม่ได้ด้วยนี่ คนแบบนี้นี่ใช่ไหม อืม เออ ขั้นขั้นขั้นผอมนี่จำไม่ได้เลย
เกี่ยวข้องอะไรที่มา
อืม
ได้สามมือครับ
อืม ทำได้ไหมทำฉันฉันสามช้อน
ได้สามวันครับ
ฉันสามช้อนนะ อืม ฉันอยู่แต่เราต้องฉันแบบ ลดลง
สามช้อนทัพพีป่ะครับ
สามช้อนนี่ช้อนโต๊ะไม่ใช่ช้อนทัพพี
ตัดผมใจครับ
ฮะ
ตัดผมก่อนมาบวชครับ
อ่ารอตัวนี้ รอเราเอากัน
ตัดผมมาก่อนมาบวชครับ
อาโธ
พ่อบวชแล้วครับเป็นยังตีแล้วครับครับ
อืม แสดงว่าถือเขาวัดได้เนาะ
ครับแข่งกันครับ
เขาเรียกว่าถือเข่าบาทถือถือเข่าบาท
คือกัน
ถือเข่าบาทถือเข่าวัดได้หลวงพี่นี่
ผมบริจาคเงินได้ไหมอาจารย์นะ
อืม
ซึ่งเมื่อนี้ต่างหายไปลิบลับเลยครับ
อืมถือเข่าบาทได้เลยเขาว่า
ต่างกันไหมครับ
ต่างกัน
เขาว่าคนละคนเลยครับตอนนี้
แม่นี่ดีนะ
ตะกี้ก็ตอน
ตอน ตอนนั้นน่ะ ผมไป
ไปที่ไหน
ผมไปวัดอะไรนี่แหละ ผมจำไม่ได้ มีคนทัก ตอนนั้นผมใส่แว่น มีคนทักผมเป็นอาจารย์ด้วย
นะ
แมน
อ๋อนึกนึกว่าเป็นผมบ่
แมนมหาอะไรนี่แหละ ผมก็ อะไรวะ
อืม
เฮ้ยยังบ่ได้ทันเรียนอยู่ไอ้ยังมาหาว่า
<laughs> นึกนึกว่าเป็นผม
เออนึกว่าผมโยมมาทัก
อืม
ตอนอาจารย์ ตอนอาจารย์นวลน่ะ
อืม โยมโยมมาทักตอนนั้นใช่ไหม
ครับ
นานหรือยังนี่
น่าจะหลายปีเดี๋ยวนะครับ
อืม
อาจารย์ครับนิมนต์เลยครับ แล้วก็พอดีที่ที่อาตมาข้างบนผมสวดพอดีให้ ให้อาจารย์ที่นิมนต์ไปพระอาจารย์อาจารย์นั่งพักก่อนนะอยู่ข้างล่าง
ก็ติดตามอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
ครับ
อืม เดี๋ยวเราจะมา คุยกับพระใหญ่อีกองค์หนึ่ง เห็นแวบๆ เห็นพระใหญ่องค์หนึ่งแวบๆ อ้าว สวัสดีครับ นมัสการครับผม ท่าน พระอาจารย์คมสัน
พาเลาะอีกละ
เจอกันอีกแล้ว
พาเลาะอีกละ
เจอกันอีกแล้ว วันนี้พาเลาะอีกแล้ว
ไปเลาะไหนมาอีกแล้ววันนี้
ฮะ
ไปเลาะไหนมา
เพิ่งจะมาเลาะนี่แหละ อืม
เจอหลวงพ่อองค์ใหญ่ยัง
ฮะ
เจอหลวงพ่อองค์ใหญ่ยัง
องค์ใหญ่ไหน อาจารย์ตั้มมันเหรอ อ๋อ เห็นแล้ว เห็นแล้ว หลวงพี่ตั้ม
ตั้มเหรอครับ
หลวงพี่ตั้ม พระใหญ่ หลวงพี่ตั้ม อืม น่าจะใหญ่กว่าเธอมั้ง ใช่ไหม
ครับ
ใหญ่กว่าท่านนะ อืม
แกสูงกว่าผม
น่าจะใหญ่กว่า แต่ก่อนแกก็ไม่ใหญ่ขนาดนี้ อืม อุ้ย มีการพูดลับหลังด้วยนะนี่ <laughs> นินทา นินทาหลวงพี่ตั้มลับหลัง <laughs> แต่ก่อนไปอะไรนะ พรมสอบ
แกไม่ใหญ่ขนาดนี้
ทำตรี ทำโท ทำเอก
เอาแกนั่งสามโต๊ะหุ่นเดียว
อืม อืม
นั่งโต๊ะเดี๋ยวโต๊ะหนึ่งมานั่งตรงนี้แล้วก็เอาของมาวาง
อ่า อ่า มีการนินทานะ มีการนินทาลับหลังนะ <laughs>
แกนั่งเก้าอี้เดียวไม่พอ
อืม ผมนี่แหละเสริมให้แกน่ะ
ใช่ไหม
เออ ทุกปีเลย
แกสอบทำโทหรือทำเอกเนี่ย
เขาก็ตั้ง เขาตั้งเก้าอี้ตัวเดียวใช่ไหมล่ะ เออ เราก็เลยต้องเอาอันนั้นมาให้แก
มาเสริมให้แกหน่อย
อืม สองตัว เก้าอี้สองตัว
วันนี้ไปไหนมาบ้างเนี่ยครับเมื่อเช้า
ไม่ได้ไปไหนเลย มานานหรือยัง
มาออกมาตั้งแต่ตีมาตั้งแต่ห้าโมงครึ่ง
ห้าโมงครึ่งพุ่นน่ะเอาขึ้นมาเตเวนแต่
เพราะว่าอาจารย์ผมพามาแล้วว่า
จันเสรีพามา
ครับ
อืม <laughs> มาเตเว่นแต่
ไม่ใช่เขาปูอาสนะ
เขาสวดตั้งทุ่มหนึ่งแต่ตอนเก็บนี่ได้ช่วยไหม มาช่วยเขาปูอาสนะแล้วตอนเก็บช่วยเก็บไหมนี่
ไม่
เหรอ โอ้ ตอนเจ็บกับบ่ซอยเขาเนาะ อืม ตอนตอนกลับก็เก็บก่อนนะค่อยกลับ
สาธุ
โอ้สาธุพลังบุญมาแล้ว อย่าลืมนะมหาพาเลาะวัด อืม เจอพลังบุญพอดีกำลังถ่ายทำ อืม กำลังถ่ายทำ <laughs> มาละ
เก็บเงินอย่างเดียวเพราะหลงสังขาร พระเณรเถรชีหนุ่มมีเจือจานเกิดมาเป็นจัณฑาลต้องขอทานจึงได้กิน ใครไปอินเดียก็จะเห็นพวกจัณฑาลทั้งหมดจึงจะได้กินต้องขอจึงได้กิน ไม่เหมือนกับบางคน ที่ว่าบางคนเกิดมาสง่าด้วยยศ เพราะไม่เคยคิดคดอิจฉาใครสิ้น มีมุทิตาอยู่ในดวงจิตชื่อเสียงระพินผู้คน